ครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้พี่เพชรก็จะลงเตยด่างเด้อ ต้นนี้ที่เราเลี้ยงไว้นี่ ก็จะเริ่มประดับแล้วก็ตกแต่งไปให้มันไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็ถือว่าแดดร้อนเยอะ อันนี้เป็นต้นเตยด่างที่พี่เพชรขุดออกมาเลี้ยงไว้ตรงข้างบ้าน
เอา ตอนนี้ผมก็สิเว้ากับพี่กับน้องไปก่อนเนาะ เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพร้อมนะครับ เพิ่นก็สิได้เว้ากับพี่กับน้องไปสักก่อนนะครับเนาะ คันนั่งซื่อๆ หลายก็บ่มีแนวเฮ็ด ก็เว้าไปนะครับ เพิ่นก็บอกต่อไปอีกเด้อว่า การทานให้พระปัจเจกพระพุทธเจ้า 100 ครั้ง อานิสงส์เท่ากับการทานให้พระพุทธเจ้าเพียงครั้งเดียว เห็นบ่พี่น้อง ที่นี่เพิ่นแลลำดับไปอีกว่า การทานให้พระพุทธเจ้า 100 ครั้ง อานิสงส์บ่เท่ากับการทานคือธรรมทาน และการทานที่เป็นธรรมทาน 100 ครั้งบ่เท่ากับการทานอภัยทานที่เป็นพี่น้องทานสูงสุด คืออภัยทาน พะนะเพิ่นว่า อันผู้ใด
มาเด้อ มาช่วยกันปลูกต้นไม้กันเด้อ
อันเป็นทานกันนี่ อิจฉาริษยากันนี่ เพิ่นว่ากันอภัยทานนี่สูงสุดแล้วครับ อยู่ในที่นี้เด้อ ครับ ก็ขอทานให้พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้ อันนี้อานิสงส์ของการทานเนาะ เพิ่นก็พาว่ามานะครับ เป็นหลักคำสอนของพระพุทธองค์ มื้อนี้เฮาก็ต้องบอกการทานกับพี่น้อง เพราะว่าของที่มานี่ก็มีแต่เพิ่นเอามาทาน มาให้พี่น้องบ้านเฮานะครับ นี่คืออานิสงส์ของการที่ได้มา อันนี้ว่าด้วยหลักของพระไตรปิฎกที่พระพุทธองค์เพิ่นได้แสดงธรรมนะครับ ได้สอน ได้พูดมาให้เฮา
โอเค สวยงาม
เดี๋ยวรอ
โอเค นี่ตอนนี้พี่เพชรเอาลง ตรงต้นไอ้กระโดนใหญ่เด้อ เอ้ยต้นผักกุมผักกุมเฮา นี่พี่เพชรเลี้ยงไว้แล้วขุดมาเมื่อเช้านี่ นี่ นี่แหละแล้วเพื่อนก็จะ สวยงาม สวยไหมพี่ๆว่านี่เห็นไหม นี่ตามแนว ต้นผักกุมต้นใหญ่ ที่พี่เพชร <coughs> นี่ อันนี้ขุดมาเมื่อเช้านี่ โอเค อันนี้เขาเรียกเตยด่าง เตยด่างเด้อที่พี่เพชรเพาะแล้วก็มาแยกกอเอา นี่หวานมันเนี่ย แดดแดดแดด แดดจริงๆ โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพี่เพชรปลูกต้นไม้ก่อนเด้อ บ๊ายบาย